เอาฟังเก่งมือครับ
เอาแถวจะได้
แถวหน่อยแค่ร่องแถวเนี่ย พวกแรงเนี่ย อมร ครับ สุกิจ ครับ คุณ ครับ คุณมี ครับ สมบูรณ์บุญใบ บุญทิน พิจิตร บอพิษ
มาครับ
ออง
มาครับ
อินตา นิรันดร์
ครับ
วีระพงศ์ สมร ศักดิ์ชัย
ครับ
นิสัย สุวิทย์พลเยี่ยม ไปเปลี่ยนเสือ สุตตา ประหยัด สมบูรณ์วันบุญทอง สมศักดิ์ สิริชัย วีระชาติ
ครับ
บัญชา บุญทัศน์ แดง วิเชียร
เสียงเสียงหน่อยเสียงหน่อย ครับ
อาทองบูรณ์ อุดม วาสนา จิตนา เจาวลิต นาที บุญทัน อิสเลศ นิติชัย พงเดช พิเชษ ปริวัติ อภิวัตร อดิศักดิ์ ครับ สิทธิศักดิ์ ภาสกร พิสุทธิ์ ทศพรครับไอ้คนนี้คือครับ
วิ่งยากเวลาเขาเดิน
เดินหน้าได้ ได้ได้
ระวังระวังนับหนึ่งนับสอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ ระวังระวังนับเก้าหนึ่งสองเสียงไม่ได้ ได้ ได้ระวังระวังนับเก้าหนึ่งสองเสียงไม่ดังหนึ่งสอง นับต่อไป สามสี่ หนึ่งสองสามสี่
สี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ใช่เจ็ดเจ็ดสามหกไปไป ระวัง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  ระวัง
ว่าเคยอ่อยแน่แม่ โอ้ยปลาโอ้
ไปหมดแล้วพอดี
บางเดียวเดียวคนเดียวคนน่ะหลายเนี่ยต้องเอียงแค่เรือ
ลองดึงเลือดถอย
ก้มหลายเท่าที่เคยเฮ็ดนะครับเด็กน้อยนี่ก้มหน่อยนะครับ ชุดนี่ ก้มมาหลายๆนะครับผู้ใหญ่เพื่อนที่ได้ก้มได้ นะครับพายเบาลงไป บ่เร็วนะครับบ่เร็ว น้ำหนักพอประมาณนะครับบ่หลาย นะครับน้ำหนักบ่หลาย เพราะมันอัดดังปึ้มปึ้มอยู่ตลอดบ่แม่นครับฝึกพายเบาพายแห้งได้ ฝึกพายกำลังได้นะครับเด้อ เอาเอาที่ว่าลงไปครับ ยาวเบานะครับบอม ไม่ความต้องเป้าลวกมากครับป้า สวยๆครับสวยๆโย่ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง เสียงน้ำแค่ที่ปึ้งนะครับ มือบนมือล่างนะครับ ตามสเต็ปจังหวะบ่เร็วเล็กน้อยอย่าเร็วยกไปสูงไว้ เพชรจะเวียงออกหลายเพชร เออ เรื่อยๆครับ รักษากำลังไว้ซ้ำนี้ครับรอบซ้ำนี้ เมียก็โยกมากครับ ที่น้ำหนักโตลงไปพ่ายเบาๆ ความสะเทิน สวยๆครับสวยๆ ใบตั้งนะครับใบตั้ง จะแต่ใบนะครับ ตรงกลางใส่แต่ อีกหน่อยจะเขียวจะเขียว ทุกรอบใบครับครับใบซ่าโยกโตซ่า โยก ก็ต้องกังวลเรื่องเรือแล่นบ่แล่นนะครับโยกมากลางโยกมาตัวนี้น้อยโยกมา โอนโตข้างเรือครับโอนโตข้างเรือ ท่าทางท่าทาง ว่าหมอท่าทางเอาสเต็ปครับ สมาธิครับสมาธิโย โย เช็คครับเช็คกระโตกตะของนะครับว่า ได้ก้มมาบ่ครับขีตะแล่นั่นห่างกาบเรือหลายบ่ ร้อยท้าย ใหญ่ห่างกาบเรือหลายนะครับ เหลือไว้จะคืบหนึ่งกลางเช็คขีตะแล่เจ้าของ การก้มนะเป็นการเฮ็ดให้เหือไหลนะครับ ยาว ยาวทรงเรือสม่ำเสมอครับ ก้มมา อย่ากังวลกับการไหลของเรือนะครับขอให้สเต็ปมันเกิด ถ้าพลาดก็เกิดน้ำหนักตัวเจ้าของครับ โยก
เร็วแล้ว ตังหมด
โยกมา ตั้งใจตั้งใจ ไปพายเริ่มเปะสเปะสปาครับเบิ้งกันเบิ้งกัน ไปกำลังลงไป ค่อยถ่าย รีบบรีบครับ ลงมาเหมือนเดิม พี่แหละครับพี่แหละครับตั้งใบไว้ตั้งใบไว้เตรียมตับเรือร้อน นั่นละเด็กน้อยที่นี่ปัญหาคือเด็กน้อยบ่ล่มโต เข้าใจว่าโน้มมานี่ผมบอกกีตาแร่เนี่ยห้างเรือนี่เอาบรรจุกาบโลดกีตาแร่น่ะ ผู้ใหญ่ร่มบ่ได้นะครับหน้าร่มน้อยหลังแห้งน้อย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 จนหลังแข็งเลยใช่ นอกจากนั่งเดียว ฉะนั้นกลางเนี่ยต้องโน้มมาเด็กน้อยนั่นผมรู้จักอยู่ว่าร่มบ่หลายไม่รู้ผมบ่รู้เลย มันได้ถึงคิวกูโตมานั่งอยู่นี่อยู่ เด้อ ก้มมาเลยหลังอ่อนๆนั่น เพราะว่าผู้เฒ่าเขาติดนะครับผมรู้จักว่าติดอยู่ตรงเหือบ่ได้เหือบ่ไหลนะครับ ครับทั้งคุณยายน้ำ มา อย่าเร็ว อย่าเร็ว โยก สังเกตดีๆนะครับเห็นใต้ตาเลือดหัว เลือดที่ไหนครับสังคม นั่นละ โยก โยกหลายนะครับ เอาตรงนี้อย่าเร็ว เท่านี้ หลังได้ก้มยังครับ ก้มแล้วครับเช็ดหลังครับได้ก้มบ่ ครับก้มอยู่ก้มมาครับ น้อยก้มมา
ไม่อยากก้มน้ำมูครับ
นี่ เอาตรงนี้ครับ
เอาเอาเอาไปนะ
รักษาไว้ครับลูกค้าเก่าลูกเก่า
ใช่ของเขา
อ่ะรับตัวลงไป ตัวเร็ว ทำได้ แล้ว ใส่ ดีครับดีครับ ลูกมันเสมอ ครับไปครับ ครับไป ครับ เด็กเด็ก มากมาก ลงมาละ ชุด นะ เอาครับ ไป หลังตรง หลังตรง ลงทางล่างครับ โอ้ยโอ้ข้างยังไง ไปไปครับ ยาวยาว ผู้ใดยังไม่ได้ท้ายกำลังลงไป ครับท้ายลงไปในท้ายครับอัดน้ำจังน้อย อัดน้ำจังน้อย เพื่อจะได้หมดโตครับ พอแล้วที่มันพอ ลงไปนอน โยกมา อย่าเผลออย่าเผลอเล็กน้อยต้องโยกให้หลายครับ